สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิตเกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิพาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองบัวน้อยตำบลนาดานอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู เพิ่นจะเปิดจากโตจากโคมเดี๋ยวเขาไปสอบถามเจ้าของควายกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำพิกัดเนะครับผม
อยู่หนองบัวน้อยครับ
เฮามาเปิดจากโตจากโคมมื้อนี้ครับ
เปิด4โตครับ
สี่โตเนาะ
ครับ
สี่โตนะครับ พี่น้องเป็น แม่ท้องบ่ครับ
แม่ท้องครับ
เอาก่อนสิ เปิดราคาบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาหน่อยครับ
063
063
143
143
6107ครับ
6107ห้อย
ฮ้อยยุทรครับ
ฮ้อยยุทรนะครับ พี่น้อง
บ้านหนองบัวครับ
บ้านหนองบัวน้อยเนาะ
ครับผม
นะครับ พี่น้องอ่ะมาเบิงมาชมครับ แม่นี่แม่ท้องเนาะ
ครับแม่ท้องครับ
แม่ท้องนะครับท้องได้ยักเดือนแล้วครับนี่
ได้ 5 เดือนแล้วครับ
ได้5 เดือน กับสายพันธุ์ใดครับ
บ้านๆครับ
ควายบ้านๆเนาะพอคุ้มฝูงบ้านๆได้5
ครับแม่นครับ
เดือนควรสูงหลายไปใดครับแม่นี่
130กว่านี่แหละครับ
130เท่าใด
35ครับ
35นี่เนาะนะครับ พี่น้อง สูง135ท้องเพิ่นได้ ท้องที่ใดแล้วครับนี่
ท้องสองครับ
ท้องที่สองเนาะโอ้ลำตัวใหญ่หนาดีนะครับ พี่น้อง เปิดอยู่ป่าหญ้านะครับ พี่น้องหมองเพิ่น กินหญ้าเลี้ยงหญ้าอยู่นี่อยู่เดินนี่ครับ พี่น้องโอ้ลำตัวใหญ่หนาดีนะครับ พี่น้อง เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่แม่นี่
แม่นี้เปิดไว้35ครับ
เปิดไว้35,000นะครับ พี่น้องต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับ มึงเอานะครับท้องที่ใดก็
ท้องที่สองครับ
ท้องที่สองนะครับ พี่น้องเบิงหมูเพิ่นเขามาเล่นน้ำ นะครับท้องที่สอง รับประกันท้องเนาะ
ครับรับประกันท้องครับ
รับประกันท้องนะครับ พี่น้องเบิงนมซีเต้านะครับ พี่น้อง นมซีเต้า แม่นี่ เขามาเล่นนะครับแม่ใหญ่ๆหนาๆนะครับ พี่น้อง เบิงลำตัวโอ้นะครับลำตัวใหญ่หนาดีนะครับ เป็นเจ้าเนื้อนะครับ เจ้าเนื้อหนังหนาซาใหญ่ดีนะครับ เบิงท้ายนะครับ35,000เนาะ35,000ต่อรองได้นะครับ พี่น้องเบิงนมซีเต้านะครับบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิรับประกันท้องนะครับ รับประกันตำหนินะครับ พี่น้อง
รับประกัน
โอ้เอิกบักพร้าวใหญ่ๆนะครับ เบื้องหน้าเอาเดี๋ยวเบื้องหน้าจักหน่อย นะครับ เบื้องหน้าตานะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนนะครับ เอิกบักพร้าวใหญ่ๆเล็บ สวยนะครับก็ อยู่เดินหญ้านะครับ พี่น้อง เบื้องลำตัวเบื้องหน้าตาตาแต้ม นะครับลำตัวสวยนะครับ ผู้มองหาจะได้ แม่ท้องไปเลี้ยงนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาหาฮ้อยยุทรนะครับ พี่น้อง อ่ะตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมเบิงแม่ที่สองนะครับ พี่น้อง แม่สองนะครับ แม่ที่สองนี่ สูงหลายไปได้ครับแม่นี่
สูง135นี่แหละครับซ้ำกันครับ
35นี่เนาะซ้ำกันกับแม่นั่นนะครับ พี่น้องเบิงลำโตนะครับอ่านท้องได้จักเดือนแล้วครับนี่
ท้องได้6 เดือนครับ
ท้องได้6 เดือนเนาะ เอาผสมกับพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ครับบ้านๆเท่านี้แหละ
พ่อบ้านๆพ่อคุ้มฝูงใหญ่เนาะนะครับ
แม่นครับพ่อคุ้มฝูงใหญ่
ท้องที่ใดครับนี่
ท้องสองคือกันครับ
ท้องที่สองคือกันนะครับ พี่น้อง เปิดไว้
เปิดไว้35คือกันครับ
35,000เนาะนะครับต่อรองได้นะครับ
ครับผม
พี่น้อง
ต่อรองได้
เบิ่งหน้าตานะครับ แม่นี่ก็โอ้ครับ พี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนหัวโหนกๆนะครับ เขาสวยนะครับอ่องข้อสองอ่องนะครับบักพร้าวใหญ่ๆนะครับ พี่น้องเบิ่งหน้าตาสวยครับแม่นี่เป็นตาไปเลี้ยงนะครับ พี่น้องเบิ่งบ่ได้ล่างครับ พี่น้องเป็นธรรมชาตินะครับ มาเปิดโยนมองเลี้ยงนะครับ พี่น้องบ่ได้ล่างนะครับ เบิ่งท้ายนะครับลำตัวนะครับ พี่น้องนมซีเต้านะครับ พี่น้องนมซีเต้า นมซีเต้างามๆเลยนะครับแข้งขาใหญ่ดีนะครับ พี่น้องท้ายเงาหางลำตัวนะครับ หลังตรงดีนะครับสำหรับแม่ท้องนะครับท้องได้6 เดือนเนาะแม่นี่เนาะ
ครับผม
ท้องได้6 เดือน เปิดไว้35,000นะครับ พี่น้องต่อรองได้นะครับต่อรองได้เอายางให้เพิ่นยางมันอีกจักหน่อยครับถ้ายางถ้าเดินนะครับ พี่น้องยางบ่มีตำหนิเนาะ
นี่ครับ
บ่มีตำหนิรับประกันนะครับ พี่น้องเบิ่งโอ้แม่ใหญ่ๆหนาๆดีนะครับ พี่น้องแข้งขาเล็บใหญ่ดีนะครับ พี่น้องเบิ่งเล็บ เล็บใหญ่เล็บหนาท้อง มีขวนตกสวาบสวงนะครับ พี่น้องขวนม่อนลึงขึงอยู่นี่ครับ พี่น้องขวนตกสวาบสวงนะครับเอาเบิ่งหน้าตาเบิ่งลำโตครับ พี่น้องสวยเป็นตาไปเลี้ยงครับ เปิดไว้35,000นะครับอ่ะบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
063
063
143
143
6107
6107นะครับฮ้อยยุทธสนใจโทรเข้ามาหาแม่ท้องนะครับ พี่น้องเป็นตาไปเลี้ยงครับหู้เนาะ
ครับฮู้ครับ
หู้ครับพี่น้องเอาเบิ่งเอานะครับ พี่น้องเบิ่งหน้าตานะครับโอ้ตาแต้มชัดเจนครับ พี่น้องแต้มว่าแม่นเอาแนวแต้มไว้ครับ พี่น้องบ้านเอาสีแต้มไว้นะครับ พี่น้องเอาเอิกบักพร้าวใหญ่ๆเอาตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมควายผู้น้อยนะครับ พี่น้อง อันนี้เพิ่นอะเป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
เพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรเนาะ
ครับผม
สายเพชรอุดรนะครับ พี่น้อง
ครับ
มีใบมีหลอดเนาะนะครับ
แม่น
พี่น้องสายเพชรอุดรนะครับ เป็นพ่อพันธุ์สายเพชรอุดรเนาะ
ครับผม
นะครับ มีใบมีหลอดมีเอกสารนะครับ พี่น้อง อายุได้จักปีแล้วครับนี่
อายุปีกับ9 เดือนครับ
ปีกับ9 เดือนนะครับ พี่น้องเบิ่งแข้งขานะครับ ส่วนสูงอยู่ประมาณ
135 นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ
135 เนาะนะครับ พี่น้อง เบิ่งลำโตนะครับ พี่น้อง แข้งขา ผู้มองหาอยากได้เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ หรือเอาไปคุ้มฝูงประจำคอกประจำฟาร์มครับพี่น้อง ผู้น้อยลูกสายเพชรอุดรนะครับ เบิ่งลำโตแข้งขาดีนะครับ พี่น้อง แข้งขาใหญ่นะครับ เบิ่งหน้าตา เอา หันหน้ามาพี้บาดนะครับ หันหน้ามาให้พี่น้องเฮา โอ้ หน้าสวยครับพี่น้อง หน้าสวยหน้ารอ มีตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจน
ชัดเจน
กระบาลใหญ่นะครับ พี่น้อง บ่ได้ล้าง กระเบิ่งเอา เอาแบบธรรมชาติเนาะ เอาธรรมชาติครับพี่น้อง โอ้ หน้าสวยครับ หน้ารอนะครับ เอิกบักพร้าวนะครับ เบิ่งเอานะครับ พี่น้อง ลำตัวสวยนะครับ เอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้นะครับ เปิดไว้
25,000 ครับ
25,000 บาทนะครับ พี่น้อง 25,000 บาท ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้ครับ
เบิ่งเงาหางนะครับ พี่น้อง เงาหางใหญ่ๆ ไข่เสมอนะครับ พี่น้อง โอ้ ใหญ่งามครับพี่น้องนี่ เป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ เบิ่งท่ายืนนะครับ พี่น้อง ท่ายืนสวยๆ เลยครับพี่น้อง ท่ายืนงามๆ นะครับ แต่สถานที่เป็นป่านะครับ พี่น้อง เอา เบิ่งเอานะครับ พี่น้อง ผู้มองหาอยากได้พ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงนะครับ เอาไปจับสัตว์นะครับ อ่ะ ตัวต่อไปเลยครับ ครับ มาเบิ่งพ่อพันธุ์ตัวที่สี่ครับพี่น้อง นี่เป็นควายผู้น้อยนะครับ อันตัวนี้นี่เพิ่นเป็นสายใดครับนี่
สายเพชรสยาม
สายเพชรสยามเนาะ
ครับผม
นะครับ พี่น้อง ลูกชายเพชรสยาม
ครับ
นะครับ อายุเพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่
ปี 9 เดือนคือกันครับ
ปี 9 เดือนนะครับ พี่น้อง ส่วนสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
137 นี่แหละครับ
137 เนาะนะครับ พี่น้อง เบิ่งลำโตนะครับ เบิ่งสวยนะครับนี่ ลูกเพชรสยามมีใบมีเอกสารเนาะ
มีหลอดครับ
มีใบมีหลอดนะครับ พี่น้อง เบิ่งหน้าตานะครับ ตาใหญ่นะครับ พี่น้อง หน้าสวยนะครับ ลำโตนะครับ ผู้มองหาอยากได้เอาไปจับสัตว์ เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ 25 คือกันครับ
25,000 เนาะนะครับ 25,000 นะครับ ควายผู้น้อยนะครับ พี่น้องอยากเอาไปจับสัตว์ หรือเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ประจำคอกประจำฟาร์มนะครับ พี่น้อง เบิ่งลำโตนะครับ หน้าตา มีขวัญสองทางสองอันนะครับ พี่น้อง เบิ่งตาสวยนะครับ พี่น้อง ลำโตใหญ่ดีนะครับ พี่น้อง เอา บอกเบอร์โทรพี่น้องอีกนะครับ
063
063
143
143
6107
6107 อ่ะ พี่น้อง มาเบิ่งมาชมเอานะครับ อยู่ไฮ่เนาะ อยู่ไฮ่อยู่สวน เลี้ยงอยู่ไฮ่อยู่สวนนะครับ พี่น้อง ครับ สุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ทิดนำแหน่เด้อครับ พี่น้อง สุดท้ายนี่สวัสดีครับ